สาม สอง
เจริญธรรมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารดอยฟ้านะคะ กิจกรรมเช้านี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นกิจกรรมการแลก ผลผลิตของพี่น้องชาวชนเผ่า ชนเผ่าบ้านหัวเราปะปากยอนะคะ ท่านก็จะมา พากันเอาผลผลิตที่มีเกินกินเกินใช้ เหลือกินเหลือใช้ในครัวเรือนของท่านนั้นมาแลกกับข้าวของ ซึ่งเราจะมีตลาดอริยะที่จะมีกิจกรรมให้มีของใช้จำเป็นมาให้พี่น้องได้ได้แลกนะคะ วิธีการทำอย่างไร ก็คือพี่น้องก็จะเอาผลผลิตมา ตอนนี้มีผลผลิตอะไรบ้างที่มองเห็น มีกล้วยนะคะ มีกล้วย มีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมที่ท่านมีอยู่ข้างบ้านอยู่สวนของเรานะคะ แล้วก็ มีมะละกอค่ะ มี ตะไคร้ ฟักหอมนะคะ แล้วก็มีฟักทอง มีหัวปลีค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ ขิงนี่เยอะเลยค่ะ ขิงเยอะเลย แล้ววิธีการแลกทำอย่างไรนะคะ ก็จะมา บางชนิดก็มาชั่งน้ำหนัก แต่ว่าถ้ากล้วยน่าจะคิดเป็นหวีนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีการคำนวณ คำนวณเป็น อ่า น้ำหนักเฉลี่ยต่อ แล้วขายโดยเฉลี่ยกิโลละเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีพี่น้องเรามาช่วยกันบวก บวกตัวเลขไว้ให้ ว่ามีผลผลิตอะไรกี่กิโลคูณกี่บาทนี่แล้วแต่ตกลงกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ท่านก็จะไม่ได้ขายราคาแพงหรอกนะคะ แล้วทีนี้ก็จะให้การ์ดไป พอ พอได้ตัวเลขเสร็จก็จะมีกระดาษใช่ไหมคะ ก็จะมีกระดาษ เขียนในกระดาษให้ แล้วก็
กระดาษอยู่นี่ มีกระดาษกระดาษไปละ
ตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นตัวจดไว้แล้วก็ลอกให้ แล้วท่านก็จะได้กระดาษนี้นะคะ ซึ่งมีข้อมูลว่ามูลค่าของของที่ท่านมาแลกกี่บาท ท่านจะเอาไว้แลกในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ที่เรามีกิจกรรมที่ศาลาผาสุกนะคะ แล้วเจอกันในวันถัดไปค่ะ